ทรงพลรวมยนต์ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็สวัสดีกับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้อยู่กับรถมือสองเฮียเอกทรงพลรวมยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอกจะพามาชมมาดูนะครับ สต็อกรถในทรงพลรวมยนต์ของเราเข้ามาใหม่เพิ่มเติมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ X Series นะครับสำหรับคันนี้เป็น ISUZU D-MAX X-SERIES นะครับปี 2019 เครื่องยนต์ 1.9 Blue Power คันนี้นะครับ 4 ประตูสีขาวมุกสวยๆ อย่างนี้เลย Cab 4นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของเจ้าคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะสำหรับกระจังหน้าของเขาเนี่ยเป็นกระจังหน้าแบบ 2 ชั้นให้มาในรูปแบบของเขี้ยวยักษ์อย่างนี้เลยนะครับ มาในรูปแบบของสีเทาเมทัลลิกนะครับ ตัวพิเศษ X Series ตัวหนังสือของเขาจะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็มีชุดแต่งในเรื่องของนี่เลย พื้นหลังนะครับเป็นไทเทเนียมอย่างนี้มาให้เลย สำหรับไฟหน้านะครับ ขึ้นชื่อว่า X Series นะครับ ไม่มีหรอกไฟหน้าแบบธรรมดา ยังไงก็ต้องเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แสงสีขาวแบบนี้เลยนะครับ และแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นก็จะเป็นไฟแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ ไฟมันจะต่างกันนะครับ แล้วแต่ปีนะครับ ถ้าเป็นปีใหม่ๆเนี่ยไฟของเขาเนี่ยจะให้มาแบบสวยมาก แล้วก็แพงมากด้วยไฟอ่ะ <laughs> สำหรับกันชนนะครับสำหรับกันชนหน้าของเขาเนี่ยก็มีในเรื่องของไฟสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมาให้นะครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันกันเลยนะครับอันนี้ก็จัดทรงลงล้อนะครับ โหลดเตี้ยมาให้นะครับ สร้างทำเป็นยีราฟแคะมาให้นะครับสวยมากนะครับสำหรับเจ้า X Series คันนี้ฝากระโปรงคาร์บอนสีดำอย่างนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าโคตรสุดครับคันนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเลนแป๊บหนึ่งมาดูในส่วนของด้านข้างนะครับล้อและยางนะครับนี่ไงจัดหนักจัดเต็มเป็นแม็กเวลสีดำอย่างนี้เลยนะครับมาพร้อมกับดิสเบรก Brembo นะครับไซส์ยางของเขานะครับไซส์ยาง235ขอบ18นะครับโหลดเตี้ยมานะครับจัดทรงลงล้อโหลดเตี้ยสเกิร์ตรอบคันสวยๆอย่างนี้สัญลักษณ์ Cab 4นะครับเป็นตัวหนังสือสีแดงด้วยกันนะครับในเรื่องของกระจกมองข้างนะครับ ก็ไฟเลี้ยวในกระจกนะครับ ให้มาในรูปแบบของสีธรรมดาตามสีตัวรถเลยนะครับ กระจกของเขา ตรงรุ่นตรงใจแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ สำหรับ มือจับนะครับ เป็นมือจับแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็มีที่ป้องกันรอยการขีดข่วนมาให้นะครับ เป็นชุดแต่งของเขามาให้นะครับ นี่ All New D-Max นะครับ สวยมากก็เป็นมือจับโครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะครับชุดแต่งก็เป็นสเกิร์ตรอบคันอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยเขาก็จะแต่งซิ่งมาเป็นปีกนกอย่างนี้มาให้เลยนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 บนหลังคาอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับกระบะแม็กไลเนอร์ก็ ยังไม่มีให้นะครับ เพราะเจ้าของเก่าเนี่ยเขาถอดออกไปนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ สายซิ่งเขาไม่ใส่กระบะแม็กไลเนอร์กันนะครับ ก็จะถอดเปลือยๆอย่างนี้เลย นะครับ สำหรับด้านท้ายของเขานะครับ มาดูกัน ไฟหลังเขาเนี่ยแยกเป็น 3 ชิ้นนะครับ เป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยหลังนะครับ ให้มาในรูปแบบของ LED ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นไฟแบบใหม่แบบสับนะครับ สัญลักษณ์ Isuzu D-Max ตัวพิเศษ X Series DDI มีให้ครบเลย นะครับ แล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยเขา ติดตั้งนะครับกล้องมองหลังมาให้เพิ่มนะครับ แล้วก็ นี่ มีในเรื่องของท่อซิ่งมาให้นะครับส่วนมากรถของทางเต็นท์เราก็จะออกแนวซิ่งๆหน่อยนะครับ มีท่อซิ่งมาให้1.9 DDI Blue Power นะครับสัญลักษณ์เป็นสติกเกอร์แบบนี้เลย เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในตัวรถนะครับ เป็นไง จุดเด่นของ X Series นะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งภายในนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังคาดแดงดำอย่างนี้เลย ทั้ง 4 ที่นั่งเลยนะครับข้างหลังนี้จะเป็นเบาะหนังแบบธรรมดาสีดำ นะครับ ก็มีในเรื่องของคอนโซลมาให้อันนี้ ที่วางไล่ สวยมากภายในเนี่ย สำหรับเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำแดงที่เอกบอกไปเป็นตัวพิเศษของเขานะครับ เป็นจุดเด่นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ก็ว่าได้นะครับ นี่ ของเขาภายในจะเป็นหนังทั้งหมดนะครับ เป็นหนัง นะครับ ชุดแต่งคาดอย่างนี้มาให้นะครับ เป็นสีอย่างนี้มาเลย สำหรับกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะครับ กระจกมองข้างก็ไฟฟ้าปรับมือตรงนี้เลยนะครับ สำหรับพวงมาลัยนะครับสำหรับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอของเขาอย่างนี้เลย ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีเก๊ะ มาให้3เก๊ะนะครับ นี่ก็สามารถเสียบสายชาร์จแบตได้ ในเรื่องของ book service มีให้ครบนะครับ สำหรับนะครับเครื่องเล่น MP3 นะครับเป็นหน้าจอ touch screen แบบนี้เลยนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยเขาติดตั้งเพิ่มมาให้นะครับก็เป็นกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็บลูทูธได้เลย แอร์เป็นแอร์ manual แบบปรับมือนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับ เกียร์เดินหน้า 6 เกียร์ เกียร์ถอยหลัง 1 เกียร์นะครับ ก็ให้ชุดแต่งในเรื่องของนี่เลย มาให้นะครับก็หุ้มเกียร์นะครับ เป็นสีดำด้ายแดง สวยมากคันนี้ clean clean กันเลยนะครับรถเบรกมือเป็นแบบ มือดึงนะครับ กลางคอนโซลอย่างนี้เลยที่พักไหล่มีให้ครบนะครับอันนี้เก๊ะอันนี้เป็นไฟส่องสว่างในห้องผู้โดยสารติดตั้งมาให้ 2 จุดด้วยกันเลย นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไฟ LED นะครับ เปิดไม่ได้เนาะ แป๊บหนึ่งเอกดันไม่ได้โอ้ไม่ต้องละ สำหรับ ที่บังแดดนะครับ มีติดตั้งมาให้ครบถ้วนนะครับ และที่สำคัญบอกได้เลยว่า ใหม่ไม่ใหม่ก็ดูที่พลาสติกนี่เลย พลาสติกเขายังไม่แกะเลย โอ้ตาย แล้วก็มีที่ วัด boost มาให้ หนึ่งตัวนะครับ วัด boost มาให้หนึ่งตัว เดี๋ยวเราค่อยไปติดกัน นะครับ เพราะว่า ของเราเนี่ยเพิ่งจะติดฟิล์มนะครับ ติดฟิล์มมาให้ใหม่นะครับ ก็ต้องจำเป็นต้องถอดที่วัด boost ออกนะครับ เดี๋ยวติดตั้งให้ไม่ต้องกลัวนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับ ก็ ติดต่อสอบถามมาที่เอกได้เลยนะครับ เบอร์โทร 098ขออภัยครับ เบอร์โทรนะครับ 093-1258111 นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ISUZU D-MAX Cab 4 ตัวพิเศษ X Series นะครับ 4 ประตูสีขาวนะครับ ปี 2019 เครื่องยนต์ 1.9 Blue Power คันนี้นะครับ ได้ชุดแต่งนะครับ เป็นสเกิร์ตรอบคัน ฝาหน้าคาร์บอนนะครับ กระโปรงหน้าฝาคาร์บอน หน้าจอ touch screen พวงมาลัย multifunction แล้วก็กล้องถอยหลังนะครับ ออปชั่นภายในถือว่าเรียบหรูดูแพงมากสำหรับคันนี้นะครับ ตั้งขายอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็มาออกรถกับที่ทรงพลรวมยนต์ของเราเนี่ยใช้เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ก็บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นนะครับ ออกรถง่ายที่สำคัญฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างเลยนะครับ มาที่นี่ครบจบในที่เดียวนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับมานะครับ มาซื้อมาชมมาเลือกหากันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ